สวัสดีสุคนสุท่านนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง เว้าเรื่องเล่าวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะคะ ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง เป็นเรื่องเล่าที่บอกเลยว่าเป็นความน่าประทับใจ แบบต่อเนื่องเออต้องใส่คำว่าต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะบ่ว่า วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปแสดงอยู่ไสก็ตามสร้างนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าอาญะตลอด นะคะ ส่วนมื้อคืนนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอโนนสังจังหวัด หนองบัวลำภูนะคะพี่น้อง ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าของความน่าห่วงใยนะคะพี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพิ่นมาแบบชนิดที่ว่ามันเป็นงานฟรีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมากันแบบชนิดที่ว่าเลื่อนสองหมื่นพี่น้อง ถ้าแม่นอ้อมสังกะสีอย่าว่าแตลานแตกพี่น้อง เออ ให้บอกว่าอาณาบริเวณมันกว้างไปขนาดใดนะคะ พี่น้อง คาดการณ์ว่าน่ะอ้าวถ้าสุว่าอ้อมสังกะสีเนี่ยมันก็จะอยู่ในขอบเขตเป็นบ่คะประมาณขอบเต็มแม่นบ่คะ แต่นี่มันกว้างออกไปพี่น้อง ต้องบอกว่าโคตระอัญญะนะคะพี่น้องเออบอสโจแล้วบอกว่าโอ้โหโคตรอัญญะเลยว่าซั่นว่านะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความน่าประทับใจของหนึ่งเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะคะ พี่น้องเพิ่นเองก็อยากจะจ้างหมอลำมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งแล้วก็เบิ่งฟรีพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยสุดยอดอีหลีต้องขอบคุณไปทาง พอ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นที่น่าประทับใจที่สุดก็คือเรื่องเล่าของบอสโจผู้เป็นเจ้าของวง หลายผู้หลายคนนะคะเพิ่นได้ซาได้ลือไป ไปเบิ่งเครื่องเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อไปเบิ่งโลดโอ้ย แสงสีเสียงเราบ่ธรรมดา นักร้องนักแสดงเราก็มีแต่ผู้เก่งๆนะคะ โดยเฉพาะอีหลาน้อยเฮาบอกเลยว่านับมือพัฒนา บอกเลยว่าสุดยอด ยิ่งเป็นสาวยิ่งผู้งามเนี่ยเขาเจ้าก็สิโซกันไปแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ให้บอกว่าโอ้โห เป็นเรื่องเล่าวของความแตกตื่นก็วาจั่งซั่นซะ เออบ่ว่าผู้เฒ่าผู้โถเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ พี่น้องล้วนแล้วแต่อยากจะมาเห็น เต็มอาญาตั้งแต่บ่ทันได้เช็คเศร้าพุ่นพี่น้องคิดเบิ่ง เต็มอาญาตั้งแต่ห้าสี่ห้าโมงแลงเออ หลายผู้หลายคนมากก็ฟ้าวหาหมองจอดหมองจับที่เนาะที่นั่ง พ่อค้าแม่ขายจักสิไปขายไสก็ยังว่าพี่น้องโอ้ยคือน้ำเพิ่นนะคะ นี่ขนาดบ่บ่ได้ไปอยู่หน้างานเด้พี่น้อง เอ่อเบิ่งภาพแล้วบอกเลยว่าสุดแสนจะประทับใจนะคะ เออส่วนแอดมินของบอสโจนะคะ พี่น้องเพิ่นก็ได้ทำการขึ้นไปถ่ายบนมุมมุมสูงไม่เบิ่งเออ บอกว่ามุมสูงนี่ก็โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาก็แล้วกัน ว่ามันหัวมอนนะคะพี่น้อง คนในนั้นบ่แม่นมดนะคะพี่น้อง บอกว่าสุดยอดอีหลีนะคะ จนบอสโจเพิ่นได้โพสต์วางสี่แม่พี่น้อง ปาดปาดปาดว่าซั่นว่ามีผู้เฝ้าบ้านบ่น้อครับว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องดูมาคักมาแน่ มาว่ามันเหมือนอำเภอ เออบ่มันมาเหมือนอำเภอโนนสังพุ้นติว่าซั่นว่า นี่ขนาดว่าช่วงเวลา ยาวไปยาวไปนะคะพี่น้องจนฮอดตีสามคนยังแน่นอยู่เลยพี่น้องนะคะ บอสโจเพิ่นได้โพสต์ไว้ว่ามีผู้เฝ้าบ้านบ่น้อครับว่าซั่นคนมาเบิ่งหมอลำว่ามันเบิดอำเภอโนนสังเลยว่าซั่นลาวว่านะคะพี่น้อง บอกเลยว่าเล่าอ่อนซ้อนพี่น้องเออ ปาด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 แล้วปาดสะบักเงาเลย ตรงนี้เกิดความห่วงใยเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าถ้าถ้าหนีจากบ้านเบิดสุผู้สุคนนี่มันก็เป็นห่วงนะคะเป็นเรื่องเล่าของความน่าเป็นห่วงนี่คือบอสใจบอสโจเพิ่นได้โพสต์แบบนั้นนะคะพี่น้องมากับมาคักมาแน่มา เบิดอำเภอพี่น้องสุดยอดอีหลี มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่แล้วพี่น้อง บ่ว่าจะไปไสก็สร้างนะคะตอนนี้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ไสก็บอกเลยว่าสุดยอดสุดๆไปเลย นะคะมันเป็นเรื่องเล่าที่มาถึงตรงนี้แล้วต้องเอิ้นว่ามันถึงที่สุดแล้วล่ะนะคะพี่น้อง ที่สุดของวงการหมอลำ ไผๆกระจอบสิมาอยากเบิงเพราะหยังถือว่าเป็นวงแรกวงเดียวพี่น้องที่พัฒนา พัฒนาอีหลีอ้อหลอพัฒนาเรื่องเล่าของแสงสีเสียง จอ แอล อี ดี เต็มเวที อยากจะจัดฉากใด ฉากพระราชวังเออ ฉากใดๆมีเบิดพี่น้องนะคะเพราะอะไรเพราะคอมพิวเตอร์ซุมื้อนี้มันเฮ็ดได้แม่นบ่คะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ผู้ใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะพี่น้อง บ่ต้องว่าใส่วิจารณญาณในการรับชมดอกพี่น้องมันเป็นเรื่องจริงเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วบ่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไปแสดงอยู่ไสก็ตามสร้างนะคะพี่น้อง ผู้คน ละแวกใกล้เคียงเตรียมตัวให้พร้อมพี่น้อง ไปเบิ่งโลดนะคะบ่มีคำว่าเหงา บ่มีคำว่าได้หยุดยั้ง ม่วนตลอดคืนพี่น้องเอ้ยอีหลี ให้บอกว่า ถ้าผู้ใดมักเต้นเนี่ยบ่ได้นั่งโดน นะคะคันบอกว่าขึ้นฉากก็เว้ากันแป๊บเดียวบึดเดียวลุกขึ้นมาเตยแล้วพี่น้องเออเตยก็เตยสุผู้สุคน นะคะ ช่วงโชว์ก็อีก ช่วงโชว์นี่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มเพลงต่อเพลงเพลงต่อเพลงให้บอกว่าศิลปินบ่มีสิทธิ์ที่จะเว้ากับผู้ใดแม้แต่แอะนะคะพี่น้อง สิไปเว้ากับอัน เอฟ ซี หน้าเวทีนี่บ่ได้มีอีหลาน้อยผู้เดียวที่ได้เว้ากับพ่อเท่านั้นนะคะพี่น้องเอามีอยู่สองคนนะก็คือพ่อโจขึ้นโชว์ เอาว่าพ่อโจขึ้นโชว์พ่อโจก็บ่ได้เว้าพี่น้องพ่อโจเดี๋ยวนี้ได้ร้องเพลงเดียว เออพี่น้องเออแล้วร้องเพลงอันหัวใจนักสู้ของเราผู้เดียว เราเราบ่มีโอกาสสิได้อยู่นำพี่ๆน้องๆดอกนะคะถ้าเราเสริมได้อีกแล้วก็สิเสริมอีกเพลงนึง ส่วนอีหลาน้อยมีโอกาสได้เว้าอยู่บึดนึงนะคะพี่น้องนะพอศิลปินล่อโชว์อีกเยอะแยะนะคะโอ้ยบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจพี่น้อง เห็นสมควรแล้วล่ะคำว่าโคตรอาญะนะคะพี่น้องเนาะ ให้บอกว่าผู้ใดอยู่ใกล้ไสก็ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันนะคะพี่น้องไปให้มันทันนะคะพี่น้องไปให้มันได้นั่งทั้งหน้าๆในจักหน่อย เด้อพี่น้องเด้อคันนั่งไกลก็สิเห็นไกลนะคะได้ยินแต่เสียงนะคะภาพนี่บอกว่าจินตนาการเอาเองนะคะพี่น้องคันว่าไกลนะคะพี่น้องเอาตามนั่นนะคะนี่คือสิ่งที่นำมาตอนมาฝาก แล้วก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว เกิดขึ้นจริงหรือนะคะพี่น้องเออ บอกแล้วว่าหนึ่งเดียวในประเทศแล้วตอนนี้นะคะพี่น้อง กะโพดกะโพ ให้บอกว่ามันเหนือความ ให้บอกว่าเหนือความคาดหมายนะคะพี่น้องเนาะเอาตามนั่นนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ขอกำลังแรงใจนะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับทางช่องเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่น้องหากท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหลาหน่อยได้ฝากช่องกับแอดเพนนะคะพี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้องขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะเฮงๆปังๆสุขุสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ